สวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือส้มกับภาษาจีนติดปีก วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมเวลาออกเสียง e ถึงมีทั้ง e และ อี เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ 一年之计在于春，一日之计在于晨 จากประโยคตัวอย่างเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีทั้ง อีและอี ทีนี้เมื่อไหร่เราจะใช้ อี เมื่อไหร่เราจะใช้อี คลิปนี้เหล่าซือส้มมีคำตอบให้ค่ะ ในระบบพินอินจะมีกฎการเปลี่ยนเสียง e ค่ะ e จะเปลี่ยนเสียงเป็น e เมื่อเสียงข้างหลังเป็นเสียง หนึ่ง สอง สาม จำง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อีจือ อีเหนียน อีฉี เห็นไหมคะ ข้างหลังเป็นเสียง หนึ่ง สอง สาม อี จะออกเสียงว่า อี และ อี จะออกเสียงเป็น อี เมื่อข้างหลังเป็นเสียงสี่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อี รื่อ ดูคลิปนี้จบเพื่อนๆหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมบางครั้ง e ถึงออกเสียงว่า อี หรือว่า อี และหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม อยากจะเรียนรู้กฎการเปลี่ยนเสียงในระบบพินอินเพิ่มมากขึ้น เหล่าซือส้มมีคอร์สพินอินติดปีกมาแนะนำค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เพียง เก้าร้อยหกสิบ บาท เรียนได้ตลอดชีพเลย หากสนใจติดต่อแอดมินได้ที่ Line at Chinese ติดปีกค่ะ ฝากเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใจเจียน